ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันย์ทุกท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟัง กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงเรื่อง ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่า ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในแต่ละเดือน ในแต่ละครั้งนั้นก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานบางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเงินรวมถึงในเรื่องของโชคลาภและ ความรักก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ช่วงนี้เราจะมาดูดวง และเราก็จะมาพูดถึงความดีและสิ่งที่ท่านเคยรอคอยกันอยู่นั้น สำหรับชาวราศีกันย์ ในช่วงนี้จะมีโอกาส ได้รับผลดีแต่เราก็ต้องขอชี้แจงกันก่อนว่าการทำนายดูดวงนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน บางท่านก็ตรงบ้างบางท่านก็ไม่ตรง ก็ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ภายในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ถือว่าคว้าเปิดดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้รับการดูแลจากเทวดา ได้ปกปักรักษาดวงชะตาของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อจากนี้ไปท่านจะมีโอกาส ได้ทำอะไรใหม่ๆ เพราะในช่วงนั้นก็ถือว่าดาวพระฤหัสนั้นมีการโคจรเข้าสู่ในเรือน สหชะซึ่งหมายความว่า สิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างภายในรอบตัวของท่านก็จะมีความพร้อม ล้วนแต่สิ่งดีๆห้อมล้อมตัวท่านอยู่บางท่านจะมีความนึกคิด สิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นทันที ชาวราศีกันย์นั้นภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะได้เจอของใหม่ๆแปลกๆบางท่านก็จะได้งานใหม่บางท่านก็จะได้ พบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมาย บางท่านก็จะมีโอกาสได้ย้ายงานหรือได้เลื่อนตำแหน่งปรับฐานะ เงินเดือนให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็มี ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่ง ของชาวราศีกันในด้านนี้ ในด้านของธุรกิจหรือว่ากิจการทำงาน ท่านจะมีการขยับขยาย ทางธุรกิจของท่านอย่างกว้างขวางขึ้นไปอีก บางท่านจะมีการต่อเติมร้านค้า บางท่านก็จะมีการ ต่อเติมบ้านหรือว่าห้องนอนห้องเรือน สิ่งของต่างๆเหล่านั้น ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง เรียกว่ากิจการของท่านนั้นจะมีการต่อยอดอยู่เสมอ ชาวราศีกันในปีนี้ท่านอาจจะต้องใช้เงินเยอะ หรือมากขึ้น แต่ท่านก็ถือว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีผลดีกับตัวของท่าน ทุกอย่างจะมีประโยชน์กลับมาหาท่านทั้งนั้นเรียกว่า ไม่นานเกินรอสำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีของชาวราศีกัน บางท่านจะมีโอกาสได้ย้ายงานไปเจองานที่ดีกว่างานเก่าบางท่านนั้นจะ ไปเจองานที่ ต้องการหรือว่าที่ท่านรอคอย ก็ถือว่าโชคดีเป็นการที่เรียกว่ายกระดับการงานของท่านให้ดีขึ้นในช่วงนี้ ในด้านของการเงินของชาวราศีกัน ช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน ทำอะไรจะจ่ายอะไรก็ให้ท่านประหยัดไว้บ้าง ถึงว่าท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านมากมายแต่ท่านก็ต้องประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีอยากได้อะไรก็บางทีบางครั้งให้ท่านหักอกหักใจไว้บ้างถ้าหากว่าท่านปล่อยไปตามเรื่องตามราวหรือว่าไม่ประหยัดก็อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศี กันนั้นจะทำอะไรต้องประหยัดมัธยัสถ์ไว้บ้าง ในช่วงนี้ เรียกว่าในเรื่องของการเงินการทองท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอหยิบจับอะไรก็จะไม่ติดขัด ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เรียกว่าชาวราศีกันจะมีดวงที่โดดเด่นเกิดขึ้นในช่วงของวันที่11จะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีกันจึงทำให้ชาวราศีกันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าโชคลาภนั้นจะมีเข้ามาหาท่านไม่ขาดสาย ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาการงานจะดีมีเข้ามาหาท่าน งานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกันก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีจนเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างบางคนก็เอาไปลงทุนต่อยอด หรือว่าไปขยายกิจการสร้างอาคารหรือว่าสร้างร้านค้าต่อเติมอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นในช่วงนี้จะมีโอกาสดีเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าไม่ขาดมือมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนตุลานับว่าเป็นเดือนที่ดีและเป็นเดือนที่สดใสของชาวราศีกัน เนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 11 นี้ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ในราศีกันซึ่งเป็นราศีของเรา จึงทำให้ชาวราศีกันนั้นทำอะไรก็เกิดความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง ท่านสมัครงานอะไรในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้ข่าวดีในช่วงนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนงานที่ท่านทำนั่นก็เป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกด้วย ในช่วงของวันที่ 18 อีกระยะหนึ่งในช่วงนี้ชาวราศีกันอาจจะต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานอันนี้อาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดงานบางสิ่งบางอย่างที่เราทำอาจจะไม่ได้ดังใจถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้อง หรือว่าใช้บริวารอาจจะต้องควบคุมกันให้ดีอาจจะมีการผิดพลาดได้งานที่เราทำนั้นอาจจะทำให้เรานั้นล่าช้าไปได้บางคนถ้าหากว่าใช้ลูกน้องอาจจะลูกน้องลาบ้างบางคนก็มาสายจะทำให้งานของท่านนั้นติดขัดต้องคอยระมัดระวังไว้ ในช่วงของวันที่ 23 อันนี้จะดีขึ้นมาสักหน่อยเนื่องด้วยจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิก อันนี้ชาวราศีกันก็จะมีความสดใสเกิดขึ้นมาอีกครั้ง ในเรื่องของกิจการทำงานก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนสรรเสริญมีคนช่วยให้กำลังใจ ช่วยแนะนำถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะมีคนคอยช่วยเหลือกันในช่วงนี้ถือว่าเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีชาวราศีกันในช่วงของเดือนตุลามีการเปลี่ยนแปลงทั้งดีและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มี ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันการงานก็ถือว่าดี คนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจช่วยเหลือให้ความคิดเห็นในช่วงนี้คนที่ยังเป็นโสดก็จะมีคู่ บางคนก็ไปเจอด้วยตัวของท่านเอง บางทีก็มีคนนำพา หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ามีแม่สื่อแม่ชัก ให้ท่านได้ไปรู้จักมักกี่กันก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของความรักความใคร่ในเรื่องของ สุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังสักหน่อย ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวัง อาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ การไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่าใช้รถใช้เรือ ก็ให้ท่านระมัดระวังในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ จะไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราระวัง ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิด อยู่ในราศีกันก็ต้องให้ท่านระมัดระวังไว้ การทำนายนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับท่านที่เข้ามารับฟังท่านฟังกันแล้วสิ่งไหนที่ดีก็ให้ท่านเก็บเอาไปคิดพิจารณาสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นหรือปล่อยวางไว้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี